วันนี้นะคะป๋าอยากกินขาหมูต้มเค็มค่ะ วันนี้ก็เลยให้ป๋ามาทำขาหมูต้มเค็มให้กินนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ
No.
ค่ะ เราก็ได้เตรียมขาหมูไว้นะคะสำหรับต้มเค็มขาหมูนะคะ ก็มีขาหมู มีน้ำปลา มีซอส มีซอสหวานนะคะ แล้วก็มีอันนี้ก็จะเป็นรากผักชีตำละเอียดนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมตำนะคะตำไว้เรียบร้อย แล้วที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลยคือน้ำตาลค่ะ
Good.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เตรียมกระทะเตรียมน้ำมันแล้วนะคะ and put garlic honey.
You want the garlic first?
Yeah, garlic, yeah. วันนี้เป็นครั้งแรกของป๋านะคะ ที่ทำกับข้าวให้เรากินค่ะ ต้มเค็มขาหมู อันนี้เราใส่ราก ผักชีเข้าไปนะคะ
Put that on. Yeah. Ooh.
This we call what?
Coriander root and garlic.
Yeah, okay. And this put the
Sugar.
sugar.
Raw sugar.
Yeah,
Oh,
okay.
raw sugar.
Yeah. Quick, honey, quick.
Yeah.
Quick, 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 quick. Quick, quick, quick. Yeah. Oh, good chef.
Okay, now what?
We do until the brown, honey. Until brown.
Brown.
Yeah.
Okay.
Brown color. ก็เราก็จะคั่วจนกว่าน้ำตาลจะหอมนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ยั่วๆ อยากให้ทุกคนมาชิมค่ะ แค่ขั้นตอนแรกนะคะ กลิ่นยังหอมขนาดนี้เลยค่ะ อ๋อ smell good.
Now that's
Clever ป้าป้า clever แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ
so water. Oh.
ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย
Oh.
เปลี่ยนสีเลยค่ะ เห็นไหม คะ
Oh my God, isn't it too hot?
ใส่น้ำลงไปอีกค่ะ
Was that two water, yeah?
Yeah, to water.
Two water. Very dark now.
Yeah.
Very dark. Is that soy
ต่อไปนะคะ เราก็ใส่ซีอิ๊ว ขาว Yeah, soy
or fish? Soy sauce?
sauce
I don't want
ซีอิ๊วขาว
to overflow.
อันนี้คือ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือน้ำมันหอยนะคะ
What's that one? Same again?
The what
Fish? Soy?
อันนี้นะคะเป็นซอสถั่วเหลืองนะคะ ซอสปรุงรส
Okay, more sauce.
โอ้หอมมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะใส่ขาหมูไปแล้วนะคะ And more water ค่ะเนี่ย And still move honey.
<laughs> I ain't got the right tool to move.
<laughs> There, you see? Yeah.
<laughs>
คานมุก
Can't move.
<laughs> มาลุ้นป๋าทำกับข้าวกันค่ะ ว่าจะเละเทะไหม มีผู้ช่วยป๋ามาค่ะ ตอนนี้นะคะ
Okay, Mum.
ผู้ช่วยป๋า คุณยายค่ะ แม่ยายแม่ยาย
Yeah.
ผู้ช่วยป๋านะคะ แม่ยายมาช่วยค่ะ <laughs> แม่ยายว่าขั้นตอนนี้ป๋าทำเละเทะ อันนี้เราจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วยนะคะ
Really? Okay.
อ๋อซีอิ๊วหวานค่ะ ขอโทษค่ะ ถ้าคุณยายใส่ไปเมื่อกี้คือซีอิ๊วหวานนะคะ ผู้กำกับ
Keep stirring, eh?
ทำกับข้าวตอนนี้ Yeah,
Like this.
yeah, like this
Like this.
all honey. โอเค
Okay, now we wait until the pork is cooked and then we eat. And then yummy, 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 yummy. I can't wait. <laughs>
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะต้มจนกว่าจะเปื่อยนะคะ ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปื่อยแล้วเราก็มาชิมกันค่ะ ใช้เวลาประมาณ
Thank you, Mum. Thank you, Mum. <laughs>
<laughs> เชฟสอนเชฟค่ะ <laughs> เราก็รอนะคะ รอ 2-3 ชั่วโมงค่ะ กว่าจะได้กินนะคะ เราตุ๋นจนเปื่อย ค่ะ
Ah, okay.
โอเคค่ะ